โดนล่มไหม
อุ้ยไอ้ไม้ไม่โด
โดนล่มเปล่า
นไอ้ไม้ไม่โดน ไอ้ไม้เปียก
เดี๋ยวไม่สบาย
ฮัลโหล เปียกหมดแล้วฮัลโหล
ไหมเดี๋ยวไม่สบายนะ เร็วเนี่ย
เออใช่แต่เปียกหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไม่สบายเนี่ย
สู้ๆเด้อ
แต่เปียกหมดแล้วเนี่ยเสื้อเปียกหมดแล้ว ไม้อยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งนั้น ไอ้ไม้ไม่โดนไอ้ไม้เปียก
เปียกเปล่า เปียกไหม
ไอ้ไม้ไม่โดนเหยียบซ้ายหน่อยเหยียบขวาหน่อย
นี่ไงก็อยู่แล้วนี่ไง
ไม่ใช่อันนั้นใครนะไอ้ใครนะเฮ้ย
เนี่ย
ทำดีๆอยู่ฝั่งนี้
นี่ก็นี่ไงก็เป็นห่วงไงเนี่ยกลัวไม่สบายเนี่ยเอา
เอาเถอะว่ะรู้มือจัดอะดูดิลมหันให้ไฟอะ อยู่ฝั่งนี้ดีกว่า ดูกันไปเลย
เอา
ไอ้ด่างไอ้ด่าง
งานนะพี่งาน ว่าไงว่าไง
ไอ้ด่าง รถอยู่นั่นอ่ะรถอยู่นั่นอ่ะ
ว่าไง
เฮียโง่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 
โอเคโอเคฮะ ฮะ อันนี้คุณด่าช่างนะครับเนี่ย
ใครด่าครับไม่มีเนาะ
อ๋อโอเคครับโอเคโอเค
อันนี้เด็กกันเยอะปะ
นี่อันนี้ชื่อไอ้ด่าง เป็นเพื่อนที่ตามมาจากนู่นอ่ะ
เป็นหมา
ที่เมืองเก่า
วันนี้ไอ้ด่าง
ฮะ
ไอ้ด่างพันไทยด้วย
อย่าเรียกงี้เลยขอร้องเถอะ
มันชื่อ
อย่าอย่า
วันนี้ไอ้ด่าง
ไอ้ชื่อ ใช่ชื่อมันชื่อไอ้นามสกุลด่างพันไทยลังอาน
อย่าเลย เฮ้ย
วันนี้ไอ้ด่างพันไทย
จะด่าไอ้หาลากนี่ก็ไม่ได้
ก็ลองดูถ้าด่า
เออ เป็นไงพอกูเด้งให้ด้วยทำไมอ่ะ ไอ้ด่าง ไอ้ด่างหวันดีหวันดีหวันดีพี่หวันดีแม่กูยัง
อะไร อะไรพี่
พี่มั้ง
พี่
แหละหวัดดียัง
ยูโดพี่
นั่นแหละหวัดดียังไอ้ดัง
สวัสดีครับ
แหมว่าเรียนตลอด
ผมแม็ก JK ในเทรนนิ่งครับ
ที่เรียนปะ
ไอ้นายสั่งครับอันนั้นผมไม่เกี่ยว
แปลก
นายไหนอะ
ไม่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 
ไม่ตอนก็ตรงนั้นมันชื่อไอ้นายไงอย่าร้อนตัวดิ
กระเป๋าอะไรครับ
298ครับ
ไอ้ดัง
ให้ผมโผล่บ้างได้ไหมอ่ะ
โอ้โหมึงโดน
ทำได้
มึงออกจากช่างเลยอะ
แม่อีกอย่าง
บินเลยอะ
298
จิ้มขอตั้งหน่อยดิ
เออเบียร์พันเท่าไหร่ไปดูราคามายัง
ไม่ไปเจอกันพรุ่งนี้นะ
บีเอ็มคนละ
ได้ครับได้ได้
500,000นะไหมขอตังค์ซื้อดิ
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
ได้ครับบ๊ายบายครับ
เอาไปจริงปะ
ไปกับไปกับไปไปด้วยไป
เอ้ยแทงไปแทงไป
ไม่เอาไม่เอาเฮ้ย
เฮ้ยไม้รถมันเต็มขึ้นไม่ได้ไม้
ไปด้วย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  ใครมันนั่งวะ
ไม้จะลงพี่หรือแม่เนี่ย
แม่
อ่ะขึ้นมาขึ้นมา
ไม้โดนแม่ทิ้งไม้โดนแม่ทิ้ง
ไอ้ไม้โดนพี่ทิ้ง
พี่เออใช่พี่
แม่ก็ทิ้งพ่อก็ทิ้ง
ไปขับไปซิไอ้ดัง อุ้ย ไปสิ อย่าไปหาคบนะไอ้ด่างอ่ะมันเลื้อน ดูดิดูดิดูดิโคตรดังอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ซ่อมนะอย่างงี้ต้องซ่อม ช่างชน
อันนี้ เสียค่าซ่อมปะช่างเป็นคนขับชนอะ
อันนี้เมื่อกี้
เสียค่าซ่อมปะช่างเป็นคนขับชน
เออไม่เสียครับไม่เสีย
ไม่เอาอ่ะไม่ซ่อมละ
เก็บไว้รอบหลังอ่ะบอกไว้เก็บไว้รอบหลังอ่ะ แต่กันไม่ดัง
เจอกันน้อง
ใช่ครับ
ตัวนี้มันคืออะไรเปล่าวะ คือมีดใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ่ะ
ใช่ครับไม่ใช่
อันนี้คือบิดเนาะ
พี่เรียกอะไรพี่เลย
298
โฮ้ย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 ใครอ่ะ
ยืมมีดยืมมีดใช่ครับ
ยืมมีด
ใช่
ได้ครับได้ยืมได้ครับเอาไหม
เอ้ย อันนี้น้องชายของเอง อันนี้น้องชายนี่เอง
ใครอ่ะ
อ๋อครับ
เฮ้ย
ใครอ่ะเสียงหล่อจัง
<laughs>
น้องชายของใคร
ชื่ออะไรครับ
อันนี้คนนี้เจอที่เลี้ยงหมู
อ๋อ
ใช่ใช่
เสียงคุ้นจังวะใช่คนที่บอกให้ไปส่งผมป่ะครับ
ไม่ใช่ที่เราที่นี่ใช่ไหมที่ยืนตอนแรกอะ
อุ้ยใจดีคนนี้ใจดีคุยได้
อ๋อครับ
ไอ้ด่างสวัสดียัง
หวัดดีไอ้ไม้ เฮ้ยในรถคันนี้มีดอกไม้ด้วย
บายมันไม่ใช่เวลาบาย
บอกว่า ไอ้ช่างให้ไม่ได้นี่หว่า
ดอกไม้พี่จะไปให้ใคร
ไปยืนไกลๆนี้
พี่จะไปให้ใคร
ไอ้ด่างออกไปดิ
ไม่มึงไปมึงขยับออกไปก่อน
ไปไป
เอา
พี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ย
ออมครับชื่อออม
ออม อยู่แก๊งไหนครับ
ไม่มีครับประชาช
ประชาชน
นใช่
ยืมมีด อ๋อเคยเลยเอามาคืนพี่ผม
ใช่ยืมมีด ใช่ใช่
แม่ผม
ใช่
นั่นแหละเขาเป็นสองอย่างสองอย่าง
ของแม่เหรอ
พี่
ภายในอันเดียวกัน
อ๋อ
พี่เป็นพี่
เขาเป็นสองอย่างภายในอันเดียวกันครับ
อ๋อ
ใช่ครับใช่
พี่มาเป็นพี่ว่ะ
ไอ้ด่าง
แม่คนแล้วครับเนี่ย
ไอ้ด่าง ไอ้ด่างไอ้ด่างทำหน้าที่ดีด่าง
เฮียเลย
เฮ้ยมันคือ skin หรอ
ดูบ้าน
เอาไม่ให้ดูหน่อย
เนี่ยสวยปะ
คือ skin อะไรอ่ะ แทงนะก่อเต็ม คือ skin อะไรอ่ะทำไมสวยจังอ่ะ
ตอนแทงมันแบบว่ามันมีเอฟเฟกต์เลยไหมอยากเห็น
นี่ต้องนี่แล้วต้องนี่แล้ว
จริงนะ จริงนะ
ไม้มานี่เร็วไม้
อย่า อย่าหารู้เลยครับพี่ชาย
ไม้มาเร็ว
มันมีเหมือนกัน
อ๋อ
ไอ้ด่างไอ้ด่างไอ้ด่าง
ไม้เร็ว
เฮ้ยมีเกาะหน่วยงานมา
ไอ้ด่างเร็ว
ไม่เอาไม่อยากฆ่าช่าง
ไอ้ด่าง
โอ้ต้องฆ่าด้วยเหรอ
เดี๋ยวข้า เดี๋ยวข้า
แค่แทงเฉยๆไม่ได้เหรอ
อยากฆ่าลูกเหรอครับเนี่ย
ไม่มีลูกครับอันนี้มันเป็นน้อง
จริงๆแล้วเขาเป็นสองอย่างไปอันเดียวกันครับ
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ให้ทุกอย่างใช่ไหม
ก็บอกว่าไม่ใช่ไง
ใช่ครับตรงนี้ไม่ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดพี่ชายอยู่ผมสองคนคือว่าใช่ครับ
ไม่ใช่
พี่ออมใช่ไหมครับ
ไม่
ใช่ใช่
เลี้ยงไม่ได้ เลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลย จะไม่ให้เลี้ยงแกได้ไง
ถูกครับ แต่ผมเลี้ยงไอ้ด่างไหวนะไอ้ด่างลงมานี่สิ
ไม่อยากเลี้ยงลูกแต่ทำไมเลี้ยงหมูเก่ง
ใครด่างวะ
แล้วาหมูสำคัญกว่า
สาวโชว์สาวโชว์สาวโชว์
เฮ้ยเรามานี่เรามานี่เราสามคนมานี่สามคนมานี่
กำลัง
มานี่มานี่มานี่
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามคน
เอาพูด
สามคนที่ว่าไม่ใช่สามคนนะ
3เป็น5
ไอ้ด่างไอ้ด่าง ไอ้ด่าง แบบมึงทำวิ่งอะ
อืม
ไปแล้ว
เหนื่อยว่ะ อันนี้เอาข้าวมาให้เป็นดอกเหรอ
ใช่เดี๋ยวว่าพี่สั่นแบบว่ามันชุบผมได้ไง ตอบแทนด้วย
อุตส่าห์นี่เหรอ
อะ
อุตส่าห์ซื้อเลยเหรอ
ใช่ งั้นหมูตายไงมันนั้น มันไม่มีข้าวไงไม่มีอะไรให้พี่
ไม่ต้องให้ก็ได้นะ
ใช่พี่เอา
แค่เอามีดมาคืนก็พอแล้ว
เอาไปกินอะตอนเช้าเนี่ย
ต้องมีปาตั้งโกะด้วยปะ
โอ้ กิน กินเยอะ
มันเป็นของคู่กัน
ปลาโกะมันเป็นคู่ถูกไหม
ใช่
สุดท้ายก็โดนฉีกไง
สุดท้ายก็ไม่มีใคร
ลงมาแล้วครับอันนั้นลงมาละ
ไม่ใช่น้องน้องจริงๆ
เชื่อหน่อยได้
จริงๆ
ไอ้ด่างไอ้ด่างไอ้ด่างทำเหมือนที่คุยกันไว้ดิด่าง
เขาเลือกเนาะ
กูรออยู่กูรอ
คุยอะไรกันไว้คุยอะไรกันไว้
แต่เขาเลือกนะไหม
เออกูรอพูดสิ่งที่
เขาเลือกนะ
เออเขาเลือก
ด่าง
เขาเลือกไหมอ่ะ
ด่างบอกว่าด่างจะเป็นหมาที่กล้าหาญที่สุด
ไม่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 กูรอพูดคำนั้นอยู่เว้ย
ด่าง
เออกูรออยู่เนี่ยมึงก็ทำสักทีดิ
นี่ไงเหมือนเดิมเลย โจด้วยอ่ะ
<laughs>
มอบดีๆจะไม่ทรมาน
ไอ้ด่างอย่างนี้สิ
ถ้ามอบดีๆจะไม่ทรมาน
พี่จิม
นั่นแหละไอ้ด่างไอ้ด่างมอบให้แล้วนู่นอ่ะ
จิมพี่จิมพี่จิม
โอ้โห รอบนี้ไม่ skin ด้วยน่าจะเฟี้ยว
อืม แต่เขาเลือกกันเลย
เฮ้ย ลุงเรนเดลเข้ามาอะไรเวลานี้นี่
ใครฆ่าไม้ได้เดี๋ยวให้ยา10
เข้ามาอีก 3 นาที
ขวด
นี่คือขี้เกียจวิ่งไล่เหรอวิ่งไล่ไม่ทันใช่ไหม
เอ้า อันนี้คือ หมิ่นนะ
ไล่ไม่ทันชัวร์
ไม่มันต้องจับหลายๆคนไงมันถึงจะรอดไงเข้าใจวะ
อ๋อ ทำไมตัวเองไม่ไปวิ่ง
ไม่เอากลัวเหนื่อย
ไปได้แล้วเดี๋ยวโดนปราบไปได้แล้วไปได้แล้ว หูมีตอนนี้มี skin สีแดงด้วย
10,000
เป่าเลข อ่ะ ถือว่าคำเล็กๆน้อย
เอ้า
จะให้สองคนนั้นมันมาฆ่าไอ้ไหมมันมีแค่ไฟฉายนะ
จริงเหรอมีแค่ไฟฉายเหรอ
เออมันนี่ก็ลืมมันก็วิ่งส่องไฟอ่ะ
แล้วก็วิ่งหนี แล้วมีแค่ไฟฉายแล้วก็วิ่งหนีอะ
โอ้ยก็ส่องให้มันตาบอดตายไง
ไม่เรานึกถึงเดดบายอะแสบตา
ไปไปไปเดี๋ยวโดนกลับไปได้ละเจอกันครับบ๊ายบายครับ
พี่ครับ
เจอกันเจอกัน
เจอกันครับพี่ออม
กันครับ
หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับ
ก่อนไปขอตังค์ได้ไหมพี่
ฮะ
เอาเฮ้ยเอา
เอา
โอ้โห
เออแล้วก็
ค่ะ
โอ้โห
จนมาเห็นกับตา จนพอใจมาเจ็บ
ขอตังค์ก็ไปเลย
<laughs>